Only at HomePro สวัสดีค่ะ วันนี้ Only at HomePro มีสินค้ามาแนะนำค่ะ ไฟวงแหวน LED แบรนด์ CARINI มีทั้งแบบตั้งพื้นแล้วก็แบบตั้งโต๊ะค่ะ ขนาดไฟวงแหวนนะคะ 12 นิ้ว สามารถปรับโทนแสงนะคะ ได้ทั้งหมด 3 สีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีนวล แล้วก็สีส้มนั่นเองค่ะ ความสว่างนะคะ สามารถปรับระดับได้ทั้งหมด 10 ระดับด้วยกันค่ะ แบบตั้งโต๊ะนะคะ คอไฟวงแหวนสามารถปรับทิศทางได้ค่ะ และทั้ง2แบบนะคะ มีตัวยึดสมาร์ทโฟนค่ะ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้ง หรือว่าจะเป็นแนวนอน สามารถปรับได้เลยนะคะ หัวปลั๊กนะคะเป็นแบบ USB ค่ะ สามารถต่อกับ power bank นะคะ เสียบชาร์จได้เลย หรือบ้านไหนนะคะที่มีปลั๊กไฟนะคะ มี USB สามารถเสียบได้เลยค่ะ ใช้งานสะดวกสบาย เหมาะสำหรับนักสตรีมมิ่งค่ะ หรือเหล่ายูทูบเบอร์และเหล่าสาวก TikTok ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับใครอยากสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ HomePro ออนไลน์ HomePro Application และ HomePro Store ค่ะ